ธรรมะนำชีวิต ข้อคิดแบบเซน ผู้เขียน พระมหาเถราจารย์ ซิงหยุน ตอน การเอิ้นจื้อเหม ความงามของการสำนึกในพระคุณ ท่านมีบุญคุณต่อเราแค่หยดน้ำ แต่เราเอาตาน้ำตอบแทนคุณ การสำนึกในพระคุณคือชีวิตที่สมบูรณ์ การรับความช่วยเหลือคือชีวิตที่ยากจนขัดสน เป็นคนต้องรู้จักสำนึกในพระคุณของพ่อแม่ สำนึกในพระคุณของประเทศชาติ สำนึกในพระคุณของครูอาจารย์ สำนึกในพระคุณของปวงชน ถ้าไม่มีพ่อแม่เลี้ยงดูเรา อบรมเรา ไม่มีครูอาจารย์สอนสั่งเรา รักเรา ไม่มีประเทศชาติคุ้มครองเรา ส่งเสริมเรา ไม่มีปวงชนช่วยเหลือเราให้ประโยชน์เรา เราจะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้อย่างไร ดังนั้น การสำนึกในพระคุณไม่เพียงเป็นคุณธรรมที่งดงาม การสำนึกในพระคุณเป็นคุณสมบัติของความเป็นคนของคนคนหนึ่ง วัยรุ่นในทุกวันนี้ เริ่มตั้งแต่ลืมตามองโลก ก็ได้รับการเอาใจใส่จากพ่อแม่ การชี้แนะจากครูอาจารย์ ไม่เคยสร้างคุณประโยชน์ต่อโลก แต่ช่างตินัก ตรงนั้นไม่ถูก ตรงนี้ไม่ดี มองเห็นการสำนึกในพระคุณเหมือนผักหญ้า ที่รู้แต่แหงนหน้าคอยรองรับน้ำค้างที่ฟ้าประทานให้ ไม่เคยคิดคืนกำไรให้แก่สังคม เห็นได้ชัดว่าวัยรุ่นสมัยนี้มีจิตใจที่ขัดสนยิ่งนัก คนวัยกลางคนปัจจุบันไม่พูดเรื่องที่รัฐบาลสนับสนุน การส่งเสริมของผู้บังคับบัญชา หรือการที่ตนเองไร้ความสามารถ ไม่สามารถแสดงศักยภาพของตนเองออกมา เพื่อสร้างคุณประโยชน์ต่อชาติบ้านเมือง ในทางตรงกันข้าม กลับไม่พอใจสภาพที่เป็นอยู่ รู้สึกว่าตนถูกกลั่นแกล้ง ถูกคนอื่นเอาเปรียบ ตนเองไม่ได้รับความยุติธรรม ดังนั้นในครอบครัวก็ยากที่จะสร้างครอบครัวที่ดีมีเมตตาได้ อยู่ในสังคมก็ยากที่จะเป็นเจ้าพนักงานที่เอาการเอางาน คนบางคนที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ เพราะเอาจากสังคมประเทศชาติ ได้มาจากความสำเร็จของปวงชน แต่เมื่อร่ำรวยขึ้นมาแล้ว ก็ยึดครองไว้เสพสุขตามลำพัง ไม่คิดที่จะคืนกำไรให้ วันใดที่หมดบุญ เงินทองทรัพย์สมบัติหมดสิ้น เขาจะมีอนาคตเป็นเช่นไร ลูกแพะคุกเข่าดื่มนมแม่ อีกาป้อนอาหารให้แม่ แสดงให้เห็นว่าสัตว์ยังรู้จักสำนึกในบุญคุณ นับประสาอะไรกับมนุษย์ ซึ่งถือว่าเป็นสัตว์ประเสริฐ เราตั้งแต่เล็กเติบใหญ่เข้าโรงเรียน จากโรงเรียนเข้าสู่สังคม สิ่งสำคัญต้องมีใจที่สำนึกคุณ เราสอนสั่งลูกหลานตั้งแต่เล็กให้เขารู้จักค่าน้ำนม ข้าวทุกเม็ดมีคุณค่า เพราะต้องใช้หยาดเหงื่อแรงงานแลกมา เราควรรู้ว่าของทุกสิ่งไม่ใช่ได้มาง่ายๆ ต้องสอนให้เขารู้จักสำนึกในบุญคุณ เราเดินไปบนสะพาน ควรคิดถึงความยากลำบากของคนสร้างสะพาน เรานั่งพักร้อนอยู่ใต้เงาไม้ ควรคิดถึงความเหนื่อยยากของผู้ปลูกต้นไม้ เจ้าของสวนใหญ่โตในเมืองไถหนานไต้หวัน หรือเจ้าของธุรกิจเครื่องไฟฟ้าชื่อดังของญี่ปุ่น กว่าที่พวกเขาจะประสบความสำเร็จได้ ต้องต่อสู้ฟันฝ่าความยากลำบากนานับประการ เสร็จแล้วพวกเขาก็คืนกำไรให้กับสังคมอย่างแข็งขัน สิ่งที่พวกเขาแสดงออกนี้คือความงามของการสำนึกในพระคุณ เราอาศัยอยู่บนโลกใบนี้ เรามีที่พักอาศัย มีอาหารเครื่องนุ่งห่ม สิ่งจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตประจำวัน ที่ทำให้เราอยู่ดีมีความสุข มีสิ่งใดบ้างที่ไม่ใช่ได้มาจากผู้อื่น ได้จากสังคม เรามีคุณธรรมอะไรถึงได้มา ถ้าเราไม่รู้จักสำนึกและคิดตอบแทนพระคุณ ไม่รู้จักการให้ หนี้บุญคุณที่ติดค้างไว้จะไม่มีปัญญาชดใช้ได้หมด วัดสาขาต่างๆของ佛光山ทั้งในและต่างประเทศจะสร้างโรงอาหาร เราเรียกว่าโรงน้ำหยด ซึ่งมีความหมายว่า ท่านมีบุญคุณต่อเราแค่หยดน้ำ แต่เราเอาตาน้ำตอบแทนคุณ เป้าหมายก็เพื่อเชิดชูคุณธรรมความดีของการสำนึกในพระคุณ ข้าพเจ้าอาจไม่สามารถให้ประโยชน์มากมายแก่สังคม แต่อย่างน้อย ข้าพเจ้ายังมีจิตใจที่สำนึกในพระคุณ เมื่อเรารู้จักยกมือไหว้ผู้คนในสังคม นั่นคือความงามของการสำนึกในพระคุณแล้ว